NY Factory.
เอาละครับผมทุกคนสวัสดีนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมทีนจากช่องสมทีน Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครสำหรับสายฟรีนะครับผมจัดทีมให้สายฟรีนะครับผม combo เลือดไหลนะเป็นทีม combo เลือดไหลนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็เราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมตัวละครนะก็เดี๋ยวจะจัดทีมให้ใหม่เลยนะครับทุกคนครับสำหรับสายฟรีที่ใช้ได้ชัวร์ๆนะครับผมก็จะมี เคมปาจินะฮะเดี๋ยว อีดิโก แล้วก็งิน แล้วก็นี่ อุคิทาเกะนะครับผมแล้วก็เคมปาจินะฮะ เนี่ย6ตัวนี้ใช้ได้ชัวร์ๆนะครับผม6ตัวนี้ แต่ว่าต้องเอางินมาไว้หน้าแทนเคมปาจินะเอ้ยเอาไว้หลังแทนเคมปาจินะครับผม ก็เดี๋ยวไป ต่อสู้กับอันดับ top เซิร์ฟให้ดูนะครับผมว่า6ตัวนี้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนที่จะไปต่อสู้นะครับผมจะมาให้ดูว่าตัวละครของผมเมื่อกี้อ่ะพลังเท่าไหร่กันนะครับผม6ตัวหลักเมื่อกี้เนาะที่เอามาเล่นอุคิตาเกะจะอยู่ที่ 19,000 นะครับผมพลังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อัพคุณภาพไว้ที่ดาวม่วงบวก1นะฮะ skill ก็ประมาณนี้เนาะ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็จะไม่ลงลึกนะครับอีจิโกะก็ประมาณนี้นะครับผม 22,000 นะพลังรวมพลังโจมตีอยู่ที่ 18,000 นะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ 4,900 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 100,000 นะครับผม อัพดาวอาวุธก็ประมาณนี้นะครับ คุณภาพอยู่ที่บวกม่วงบวก1นะครับผม skill ก็5ดาวแล้วเนาะ หาง่ายนะครับอิจิโกะ แล้วจะมีงินอยู่ที่ 20,000 นะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ 17,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 4,000 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 97,000 นะครับผมก็บางลงมาหน่อยเนาะ เคมปาจิก็ตัวละครนี้ก็หาได้ง่ายๆนะครับทุกคนเพียงแค่พลังถึง 80,000 เนาะ ใครที่รีบปั้นได้ถึง 80,000 ก็จะได้มานะครับผม ก็อัพได้ไม่ยากนะครับผมตอนนี้ก็ 18,000 นะครับผมพลังรวมอยู่ที่ 20,000 เนาะพลังโจมตีอยู่ 18,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 4,700 นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ 100,000 นะครับผมก็อัพดาวอาวุธก็ประมาณนี้นะครับผม ม่วงบวก1หมดเลยนะตัวของผม มาซึโมโตะก็นี่นะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับผม skill เขาจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดใบเนาะแนะนำให้สายฟรีปั้นตัวนี้นะครับผม ติดใบติดกระหนโกงมากบอกเลย passive หลักๆก็ติดใบติดกระหนเนาะนี่คือนะครับ stat นะ ผมจะไม่ลงลึกมากนะครับผมให้ทุกคนก็ดูเอาเองนะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวนะครับผมโทชิโร่ สายฟรีปั้นได้นะครับผมแต่อย่าปั้นสุดมากนะเพราะว่าเดี๋ยวปู่มามันก็ตก meta แล้วตัวนี้ปู่มาก็ตก meta แล้วนะครับ เนี่ยหลักๆก็6ตัวนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะสู้ใครได้บ้างนะครับผม มาเราจะมาสู้อันดับใน arena นะครับทุกคนนะครับก็ นี่นะ ผมไม่ขอสู้กับ4คนบนนะครับสู้ไม่ไหวเลย4คนบนเรามาดูเนี่ยอันดับ6อันดับ7นะครับผมว่าเราจะสู้ไหวไหม เดี๋ยวไปดูอันดับ6กันดีกว่า มันอยู่ที่ความเร็วด้วยนะครับผมทุกคนครับความเร็วต้องมีความเร็วนิดนึงนะทุกคนนะต้องเร็วกว่านะครับผมเราถึงจะสู้ไหวนะ ติดแช่แข็งไป2ตัวมาซึโมโต้ปล่อย skill มาติดใบไหมไม่ติดสักตัว
神死にの槍、
ตามด้วยงินนะครับผม
武闘連人。
แรงนะผมบอกเลยว่าแรงจัดเลยนะ ถ้าติดคีหน่อยอ่ะจะดีมากเลย เฮ้ยผมลืมอย่างหนึ่งลืมเปลี่ยนโซเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ใส่โซโหดๆให้ทีมนี้นะครับผมเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวไปใส่โซโหดๆให้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนโซเอาโซโหดๆให้ทีมนี้ก่อน
千本桜。
เขาแรงจัดเลย เชมปจิเราจะตายหรือเปล่า ยังไหวยังไหว ดูดิฝั่งนั้นมีเมตงเมตามีเบียคุยงเบียคุยะเราสู้สบายนะ ติดคีไหมไม่ติดนะฮะเดี๋ยวต้องไปเอา โซคีมาให้อุคิตาเกะแล้ว ดูดิ6ตัวฟรีก็โหดได้นะครับทุกคนถ้าปั้นสุดอะ6ตัวฟรีก็โหดได้นะครับเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนโซแป๊บโซต่อสู้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับทุกคนครับ เราจะใช้ของ นี่นะ คีนะครับผม อันนี้ก็จะเปลี่ยนเฮ้ยนี่ดีอยู่แล้วเดี๋ยว ไม่เราจะเปลี่ยนให้แรงๆไปเลย ใส่โซนี้ไปเลยแรงๆไปเลย โอเค ประมาณนี้ฮะทุกคน มาใส่โซเสร็จแล้วไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง สู้กับคุณพันเอกมัดแตงแล้วกันเขาพลังเยอะกว่านะ 400,000นะครับผมพลังรวมนะเราจะไปดูกันว่าเราจะสู้ไหวไหม ทีมผมเปิดก่อนนะครับผม4ตัว เปิดก่อน5ตัวสิ คอมโบนี้คือแบบดีมากเลยนะทุกคนนะดูดิติดกระหน
神死にの槍、
2 ตามด้วยงิน
武闘連人。
90,000เลยอ่ะทุกคน อุคิตาเกะติดคีไหมไม่ติดถ้าอุคิตาเกะติดคีอาจจะดีกว่านี้นะทุกคนนะ ต้องลุ้นดวงนะครับผมอุคิตาเกะนะ เป็นไง ดูดี แต่ทีมนี้ต้องเปิดก่อนนะครับผมถ้าเปิดทีหลังอ่ะ สู้ยากนะทีมนี้ต้องทำความเร็วเยอะๆนะครับผม เคมปจิผมฟาดเข้าไป 40,000 เคซึกะเทนโชจากอิจิโกะเคมปจิเขาหาย ไงสู้กับ top เซิร์ฟได้นะ top 10ของเซิร์ฟอะทุกคนดูดิ พลังผมน้อยกว่าด้วยนะดูดิ
危うくこぼれるとこだったじゃないですか。
พลังรวมน้อยกว่าครับ เป็นไงสายฟรี เดี๋ยวไปสู้อีกสักคน2คนแล้วกันนะครับผม แต่สู้กับ4คนบนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเขา VIP 12 กันเนาะ ลองสู้กับ First One ดีกว่า 7 ยับผมพลังความเร็วไม่สู้นะครับผมก็เลยแพ้นะ ของ7ยับนะครับ สู้ไม่ไหว เพราะว่าความเร็วเขาเยอะกว่า ทีมนี้ต้องความเร็วนะครับ เน้นความเร็วเนาะ ติดแช่แข็งไป1ตัว ดูดิทีมนั้นมีแต่เมตานะ โอ้โห ติดใบ4อ่ะ ทุกคนเป็นไง คีย์หลักเราจะอยู่ที่ สถานะนะครับ ทีมนี้ เน้นสถานะนะ ดูดิ ติดคีย์ไป ติดคีย์อ่ะ ใครบอกไม่โกงอ่ะ อุคิทาเกะใครบอกไม่แรงนะทุกคนนะ คิดดูใหม่ได้นะครับผม เป็นไง โหดปะ ทีมสายฟรีเรา 6 ตัวนี้หาได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนครับ 2 ตัวก็ได้มาจาก login แล้วอ่ะ อิจิโกะเราก็มีอยู่แล้วนะครับทุกคนครับ แนะนำให้ปั้นนะ เอาไปปั้นตามได้นะครับผม 6 ตัวนี้นะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับก็ เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเนาะก็จบไปแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไปปั้นตามได้นะครับผมเป็นทางเลือกของสายฟรีเนาะใครที่ไม่ได้เติมหนักหรือว่าเป็นคนเติมน้อยๆ39 บาทก็เอาไปทำทีมนี้ได้นะครับผมถ้าได้เบียร์คุยะมาแทนก็จะดีกว่านี้นะครับจะโหดกว่านี้เนาะเอามาแทนอุคิทาเกะก็ได้นะครับผมถ้าได้เบียร์คุยะมานะใครที่เติม33 บาทก็ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆให้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน